เพราะว่า
ตอนนี้เป็นการแข่งแบบ switch pairing
ใช่ใช่ครับ
อ่ะรบกวนอาจารย์บรรยายก่อน switch pairing คืออะไร
ก็นั่นแหละครับ
ผมนี่ใจสั่นเลยนะอาจารย์นั่นก็นั่นแหละครับ
อืม
<laughs> อาจารย์ อาจารย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในรายการแข่งโคราชโขกสนั่นเมืองนะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากสนามแข่งแล้วก็อาจารย์ยาเองด้วยนะครับ ที่เข้ามาบรรยายร่วมกันในไลฟ์สดนี้นะครับ ผมค่อนข้างตื่นเต้นนะเนี่ยที่ได้เจออาจารย์ยาตัวจริงนะฮะ
อืมครับยินเช่นกันครับ
เชิญอาจารย์ยาทักทาย
ครับ
แฟนๆผมหน่อยฮะ
ครับ สวัสดีครับ อ่า
ง่ายมากเลยอาจารย์มามาดูกันที่เกมจริงกันดีกว่านะครับ ทุกท่าน ทุกท่านถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วทุกท่านรบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเสียงได้ยินกันหรือเปล่า เสียงได้ยินชัดไหมนะครับ รบกวนคอมเมนต์กันด้วยนะฮะวันนี้เป็นคู่ระหว่าง
อ่า ฝ่ายขาว อ่า บุญสืบ ฝ่ายแดง อ่าอาจารย์ดอนนะครับ กิติรัตน์ มติรัตน์มติรัตน์นะครับ อาจารย์ดอน มติรัตน์เสวนะ อาจารย์ดอนหนวดเฟิร์มหรือ สมัยก่อนท่านไว้หนวดนะครับ เลยเลยมีฉายาอาจารย์ดอนหนวดเฟิร์ม
เสียงดีครับ มีผู้ชมทางบ้านบอกว่าเสียงดี
อ๋อ
ได้ดูมาแล้วครับ เสียงมันมาจากตรงไหนตอนนี้อ๋อลบลมโกนปิดได้ไหมฮะ
โอ้
พอดีเสียงมันเข้าซ้ำซ้อนกัน
เออเสียงมันเข้าใช่
โอเคครับ มาดูกันต่อครับผม อาจารย์เห็นไหมถ้าถ้าดูตรงนี้
เห็นเห็นครับ ได้ได้หมดตรงนั้นก็เห็นเห็นหมด
อืมเพราะเพราะผมกลัวผมกลัวอาจารย์ไม่เห็นไง ตอนนี้เดี๋ยวผมผมกับอาจารย์ขอเซตกันแป๊บหนึ่งนะครับ
เห็นเห็น
เพราะอันนี้มันเป็นเป็นเซตใหม่ที่เราเพิ่งทำกันนะ
ครับ แต่ชัดเจนมากครับ ระบบใหม่ของมิติใหม่ของวงการหมากรุกไทยนะครับ ถ่ายได้มุมกล้องได้ดูได้ชัดเจนนะครับ
โอเคครับ มาดูกันที่กระดานกันต่อเลยนะครับทุกท่าน ตอนนี้เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ยาบรรยายไปก่อนเลยครับว่าเหตุการณ์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อาจารย์เร่งเสียงอาจารย์อีกนิดนึงก็ได้ครับ
โอ้
ภาพชัดเจน
ดู ตอนนี้หมากขาวก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ เพราะหนึ่งก็หมากแดงในเม็ดไม่ได้ใช้งานนะครับ คือเปิดเปิดเปิดมาแล้วเนี่ยครับ ตัวตัวหมากขาวจะไวกว่าครับ อ่า นี่ก็กินตัดไปนะครับ และแต้มนี้อ่าครับ กดกดขุนเห็นไหมครับ ครับเกมก็ฝ่ายขาวค่อนค่อนข้างจะเป็นต่อชัดเจนนะครับ ตำแหน่งหมากอะไรอย่างนี้แล้วก็ ครับ อ่าครับ คือตัวใหญ่ไวกว่าระเบิดเบี้ยตัวนี้ออกไปนะครับค่อนข้างจะ เร็วนะครับตัวใหญ่ของอ่า อาจารย์บุญสืบ
ทาง ทางด้านอาจารย์สืบเนาะ
ครับอาจารย์สืบค่อนข้างจะเร็วเร็วนะครับ
แล้วตัวใหญ่ไปขนาดนี้ใจต้องเร็วด้วยป่ะฮะ
ครับ
ใจก็ต้องเร็วด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใจต้องเร็วด้วย แต่อืม
โอ้โหเขาแลกกันเร็วมากเลยฮะ
ครับอาจารย์สืบ ไปละลายตัวเร็วไปหน่อยนะครับดูแล้วมัน มันเลยดูครับ ก็อาจจะผมผมมาทางซ้ายมือนะครับ โคนโคนฝั่งของหมากขาวนะครับบุญสืบนี่ค่อนข้างจะ นั่นแหละครับต่อแล้วก็ ด้านซ้ายจะเป็นจุดอ่อนของหมากแดง
เดี๋ยวนะอาจารย์ยาทำไมเขาเล่นกันเร็วเหลือเกินครับอาจารย์
เดินเร็วมากเลยครับ
เดินเร็วมาก
เร็วเร็วมากเลยครับ
นั่นแหละ
ค่อนข้างจะเป็นเกมเร็วเลยครับ
ใช่ค่อนข้างจะเป็นเกมเร็วเลยฮะ
ครับอ่าเปิดมาตอนนี้ก็เรือก็ยิงถึงโคนนะครับ
ผมผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่าตรงนั้นดีกว่า
ผมมาเซตอย่างนี้มันมันดูเหมือนกับเรา
ใช่ มันมองนั่นดีกว่านะ
อ่ามองมองอย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าแบบนี้กันดีกว่าไปมากันต่อครับคุณผู้ชม
อ่าครับ
มาผมกลับมาละเรียบร้อยมีคุณผู้ชมบอกว่าเราเขียนผิดนะเขียนผิดตรงไหนรบกวนคอมเมนต์ด้วยครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้คุณผู้ชม
เขียนผิด
ไหนเขียนผิดตรงไหนอาจารย์ ฝ่ายแดงอาจารย์ดอนถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกไม่ผิดครับ
ครับฝ่ายขาวอาจารย์สืบผมว่าไม่น่าจะผิดนะ
ไม่ไม่ผิดหรอกครับ
ณจุดนี้มา โอ้โห รูปเกมตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงดูค่อนข้างเชียร์ทางด้านสีขาวนะ สีขาวตัวเขาไปไวมากแต่เม็ดเขายังติดอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ติดอยู่ครับ
เม็ดติดอยู่
ครับ
คุณสายันพันงอกนะครับอ๋อมองด้านบนดูยากมากผมมีกระดานเล็กๆอยู่ด้านข้างนะครับดูสามารถดูได้นะครับ
อ่า ครับลองดูดีๆนะครับ
ครับ
เราเราอาจจะไม่คุ้นเคยแต่จริงๆนะมันมันชัดนะครับ
ครับ
ดูด้านบนนี่มันเห็นทุกตัวในกระดานนะครับ
ใช่เห็นทุกตัวในกระดานคุณคุณผู้ชมลองลองปรับ
อ่า
ปรับโทรศัพท์ดูไม่ว่าคุณจะดูฝั่งแดงหรือดูฝั่งขาวเนี่ยคุณก็เห็นหมากทั้งคู่ฮะ
ครับ
แล้วผมก็จะมีกระดานเล็กๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย อืมทิมเบี้ยมาแต้มนี้ เอ๊ะถ้าอย่างนี้เบี้ยตัวขาวเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนในอนาคตหรือเปล่าฮะอาจารย์
ก็ คงนั่นแหละครับ ฝ่ายขาวก็คืออาจารย์สืบเนี่ย ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็น่าจะตีทำเร็วแล้วนะครับ
เฮ้ ทำไมอยู่ดีๆอาจารย์สืบเริ่มโดนเข้าตีเรื่อยๆแล้วเนี่ยฮะ
ตอนนี้รูปหมากมันรวมๆก็ดูเหมือน ดูจากปกติอาจารย์สืบเนี่ยจะเป็นนักหมากรุกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยละลายเรื่องตัวเบี้ยอะไรเงี้ยครับ
ถูกต้องครับ ใช่
จะเก็บเบี้ยไว้แล้วได้อยู่ไประเบิดเบี้ยตรงนี้เนี่ยมัน
แล้วแล้วสไตล์อาจารย์สืบเองก็เป็นสไตล์ที่นวดค่อยๆนวด
นวดครับค่อยๆนวดค่อยๆนวดให้นิ่มก่อน
นั่นแหละ อืมตอนนี้นี่ทางด้านเป็นตาของสีขาวหรือเปล่าฮะ
สีขาวครับ
สีขาว สีขาวโยกเรือมาทันทีอะ
อ่าครับ ครับวางเรือมา วางเรือคู่ครับ อารมณ์มาเรือนกกระจิบนะครับเรือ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 อย่างนี้จะแรงนะครับ
อ่า เรือกดเรือกดแบบไม่ไม่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยยังไม่รู้ว่าจะบุกอะไรเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวได้เห็น
ครับ
ตอนนี้ทางด้าน เอ ไอ เนี่ยก็ ยังถือว่าเป็นเกมรูปเกมที่เสมอกันอยู่นะครับ
ถ้าเป็นฝ่ายแดงเอาเม็ด แดงกินเม็ดขาวกรณี
อืมกรณีแดง
ฝ่ายขาวครับขาวอาจจะเอาม้ากินกินเบี้ยนะครับก็ดูนะครับมุมมุมมองกินก่อน
ครับ อืม แดงกินเม็ดขาวไม่ได้เลยรู้ไหมฮะอาจารย์
ไม่ได้ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าแดงกินเม็ดขาวเนี่ยบวกบวกถึงสี่บวกห้าเลยนะ
บวกเลยนะครับ
บวกอุ้ยนี่นี่คัน
อืมอืมอืมครับ
เอากินเรียบร้อยแล้วฮะ จริงๆต้องเอาม้าตัดนะอย่างอาจารย์ยาว่าจริงๆฮะแต่ถ้าไปเดินขุนเนี่ยฮะเนี่ยฮะเป็นแต้มเท่าอาจารย์ลองลองดูตรงนี้
ครับ อ๋อเป็นแนมเท่าจริงๆต้องเอาม้ากินเลยใช่ไหมครับ
กลายเป็นใกล้ใช่ ต้องเอาม้าม้าซัดเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมใช่ต้อง
ซัดเบี้ยเข้าไปซัดโคมเข้าไป
ต้องซัดเบี้ยเข้าไปฮะ
ครับ
เพราะว่าถ้าม้ากินซัดเข้าไปเนี่ยม้าขุนเขาติดอยู่ใช่ไหมฮะ
โอ้โห ใช่อันนี้จังหวะให้ได้ทีเดินขุนหนี
ใช่ฮะ
เบี้ยก็ยังเป็นจุดอ่อนจุดสองอยู่อาอาจารย์สืบจะเห็นมุมนี้
ใช่ครับ อ่าคุณผู้ชมครับอันนี้อาจจะเป็นเกมแรกที่ผมเคยมาทำร่วมกับอาจารย์ยานะ
ครับ
มันอาจจะมีการเกรงๆบ้างนิดนึงนะครับแล้วก็หรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆดูไปเกมสองเกมสามรับรองมันแน่นอนในสไตล์ของช่องหมากรุกไทยครับนะครับ
อ่าครับ ครับ เริ่มจะมีแต้มที่ดีๆให้ดูแล้วครับห้ามกระพริบตานะครับ
อืม
คืออ่าหมากขาวเริ่มจะ
เจ้าสำนักกระเรียนฟ้ามาแล้วครับ
อ่าสวัสดีครับพระอาจารย์
อ่าสวัสดีสวัสดีครับ
ท่านพระอาจารย์อ่า
ท่านพระอาจารย์ เต็งหนึ่งรายการนี้คือใครเหรอครับมีคุณผู้ชมถามนะจากทางบ้านอาจารย์ยาคิดว่าใคร
ก็ ถึงหนึ่งก็น่าจะเป็นบุญสืบนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีไพโรจน์
อืม
สุวรรณแล้วก็พี่สุพัฒน์เล็กแจ่ม แล้วก็อาจารย์หน่อยปิ่นเกล้าอะไรนะครับโซนๆเต็งๆไล่ๆกัน
อืม ครับ อ่ะอ๋อนี่คุณ คุณอ่าชัยเฮงเนี่ยคืออ่าคนดูผมที่เป็นคนเขมรนะฮะมีคนเขมรมาดูช่องผมด้วย
โอ้ครับ นี่นะครับที่จังหวะที่ ฝ่ายแดงเอาเม็ดกินเม็ดขาวแล้วแล้วเราเราไม่เอาม้ากินไปเนี่ยครับมันก็ รู้สึกว่ามันจะตื้อๆแหละครับทีนี้
ใช่
การทำเข้าทำก็จะยากๆขึ้นแล้วครับ
อ่ะคุณมีนกินซับคุณบอลเฮงลิสซิ่งมาไหมครับไม่ไม่ได้มานะเพราะผมไม่เห็นน้องบอลเลย
ครับวันนี้ไม่ได้มานะครับ
ใช่ครับ
ได้แชมป์ไปหลายรายการแล้วคงเหนื่อย แบ่งคนอื่นกันบ้าง อ่าอารมณ์นั้นนะครับ
ดูอาจารย์แบบอาจารย์ไม่ค่อยดีดเหมือนเมื่อคืนเลยนะ
แผ่วเลยแผ่วแบบ
แผ่วเลยนะเมื่อคืนอาจารย์นี่
แผ่วแผ่วปลาย
ดีดดีดมากเลยนะ
ดีทีนี้ก็ดูดูมันก็ยากๆนะครับจาก
มีแต้มนี้อาจารย์อาจารย์อาจารย์ดูแต้มผมนะ ในมุมมองของ เอ ไอ เนี่ยมันมีจังหวะที่ขาวเขาสามารถที่จะ เอาม้ากินตัดเบี้ยตรงตำแหน่งจอจาน จอจานห้าได้นะครับแต่สีขาวอาจารย์บุญสืบเลือกที่จะเดินม้าไปตำแหน่งขอไข่สี่ครับ
แต้มนี้ไปกอดแต้มนี้คืออยากจะ อารมณ์ว่าอยากให้แดงเดินเคลื่อนไหวโคนนะครับ
อืม
จะมาต่อหรือจะอะไรแต่ก็คือคือเหมือนไปจี้ๆก่อนนะครับ
คลึงเบี้ยด้วยคลึงเบี้ยริม
พึงเบี้ย มันก็ยังดูสวนๆกันอยู่นะครับมันไม่ใช่ว่าง่ายนะครับรูปรูปเกมนี่
อืมครับ
ขาวก็ใช่จะตีตีแดงง่ายๆมาถึงจุดนี้แล้ว มันมันก็อย่างนี้ครับพลาดจังหวะที่จะ
ใช่
นาทีทองที่จะทำ
นาทีทองจริงเมื่อกี้
และทีนี้ก็เมื่อเมื่อตัวรับกับตัวรุกเนี่ยมันพอๆกัน
ใช่
มันก็จะรับอยู่แหละครับ
ครับ
โอกาสเสมอค่อนข้างสูงนะครับเกมนี้นะ
ใช่ โอกาสเสมอค่อนข้างสูง ถ้าเหตุการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆยัง
ครับ
ถ้ายังมีตัวหมากค่อยๆตาย ค่อยๆตายแบบแต้มเท่า แต้มเท่าเนี่ย
ใช่ไหมครับเท่า
ใช่ ถ้าถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นแบบความเป็นต่อชัดเจน
ครับ แลกๆกันไป เท่ากับนะครับเดินไปก็เท่ากับกันไปคุณเดินทีผมเดินทีก็
ใช่ แต่ แต่อาจารย์สืบมี มีลุ้นจังหวะเข้า
อือหือ
ตีสองครั้งแล้วนะ แทบที่เห็นในกระดานนี้ตอนนี้
ลุ้นใช่ใช่ลุ้นตรงนั้นต้องต้องไปแล้วครับ
ใช่ครับ
ตอนที่ขุนอยู่ตากดม้าก็ต้องกินแล้วครับ จะเร็วมาก
ในซีนของผู้เข้าแข่งขันนี่หน้าดำคร่ำเครียดกันเลยตอนนี้
ครับค่อนข้างจะเคร่งเครียดยิ่งโต๊ะมา
ค่อนข้าง
อื่นๆนะพี่สุพัฒน์นี่ก็โอ้โหสนุกนะครับ
และ และเป็นการต่อเรือครับคุณผู้ชม เป็นการต่อเรือที่เป็นแต้มเท่าอีกแล้วครับ พยายามที่จะละลายตัวหมาก สงสัยผมคิดว่าน่าจะออกสมานเกลอเสมอกันแล้ว ดูท่าแล้ว
โอกาสค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ถ้าเป็นยุคในอดีตเนี่ย
ครับ
อาจารย์ดอนเนี่ยถ้าลูกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ยากที่สุดแล้วครับท่านเป็นมักนักหมากรุกที่เหนียวมากนะครับ
เหนียว ครับ
แต่โดยนี้ด้วยไว้แล้วก็
วัยวุฒิอ่าวัยต่างๆ
ครับ มันก็อ่านะครับอาจถ้าถ้าไม่หลุดแม่อะไรนี่ก็รู้สึกว่าจะยากนะครับ
เหมือนผมที่ซ้อมกับพี่ปืนเมื่อวานเลยโคนฟรี
ใช่
โคนฟรี
คนฟรีคนฟรีหมัก
เราบางทีเราคิดไปหลายๆชั้น
อ่า
แล้วบางทีเราลืมไอ้สิ่งที่ง่ายที่สุด
ลืม อ่าลืมชั้นแรกคิดไปห้าชั้น
ชั้นแรก เดินเดินอยู่ ซ้อมๆอยู่ โคนฟรี คิ้ว
ครับ
อาจารย์ดอนทำท่าคิดอะโอ้โห
อาจารย์
และเหวี่ยงม้าลงมาฮะ
อ่า นี่ เสือเก่าครับอ่ายังยังยังมีลายอยู่ โยนโยนมาให้สองเพื่อจะอ่าซื้อทางนะครับ
ซื้อทางใช่
ซื้อทางซื้อทาง
ก็ก็ไม่ใช่แต้มที่แย่นะ ยังถือว่าเป็นแต้มเท่ากับอยู่นะ
ก็โอเคอยู่นะ
ใช่ โอเคครับ
ถือว่าดีและละลายตัวด้วยโอกาสจะเสมอค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้
ใช่ครับ
เป็นแต้มละลายตัวนะ
อืม
เท่ากับนะกินกันไปก็
กินกันไป ถามหาเสมอ สมานเกลือเสมอกลาง
ครับ ครับ
ศูนย์จุดห้า กันไปนะฮะ และ
อ่าครับคุณคุณสืบกินนะครับ กินรุก
อื้อหือ
อ่าครับทีนี้ก็ต้องดูว่าจะ เอาโคน อ่าครับนี่เป็นเป็นออกลูกละลายตัวนะครับ อ่าโคนรุก
ถอยไปที่เอ่อตำแหน่งจอจานหรือจอจานสามได้ไหมครับ
จอ จอจานสามครับถ้าเป็น
หรือว่าถอยไปที่เอ่อถอยหลบซ้ายไปเลยดี
หลบซ้ายจะโดนม้าตามลุกอะไรเงี้ยจะให้จังหวะทีเดินฝั่งฝั่ง
หลบซ้าย หลบเออหลบง่าย ครับ
ของท่านอาจารย์ดอนนะครับ
หรือว่าถอยตรงๆดีครับอาจารย์
ถอยตรงตรงจะโดนม้าม้าแดงตีลุกเข้ามาใน
แล้วก็ ดิฟหลบไปทางอื่น
อ๋อก็ก็
เดี๋ยวผมถอดแป๊บนึง
ก็จะเจ้านะครับกินเบี้ย
ก็โดน อ๋อก็แต้มเท่ากันอยู่ตอนนี้ผมว่ามือระดับนี้เจอกันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดผลแพ้ชนะถ้าไม่โคนฟรีม้าฟรีจริงๆเนี่ยผมว่ายากละตอนนี้
ยากยาก เพราะว่าละลายตัวเดี๋ยวหนึ่งถ้าให้อาจารย์ดอนได้ได้อีกทีนึงเนี่ยถ้าอาจารย์ดอนก็จะเอาม้าเอาโคนละลายตัวอีกโคนหนึ่ง
ครับ
ทีนี้มันก็เป็นต่อเบี้ยกันตัวหนึ่งก็คงจะ
อืม
อ่าแบ่งสมบัตินะครับอีกฝั่งนี้เสียฝั่งซ้ายอาจารย์ดอนได้ฝั่งขวาแต้ม
ผมเด็กซุ้มอุบลเชียร์อาจารย์ดอนครับนี่ไงอาจารย์ดอนเองก็มี
อืม
เอฟซี
มาครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นหมากสายเก๋าแต่ก็ไม่เก่าเลย
สายเขา ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยาจริงๆนะที่วันนี้มาบรรยายเกมร่วมกันนะครับ
ครับเป็นมิติใหม่นะครับในการถ่าย
ใช่เป็นมิติมัน
ไม่ว่าเซียนเล็กหรือเซียนปานกลางอะไรแต้มอย่างนี้ก็คงคงจะไม่ยากแล้วครับมันไม่มีซับซ้อนแล้ว
<laughs> ไม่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 มีซับซ้อนใช่
ไม่มีซับซ้อนอะไรแล้วครับก็ก็เดินเดินละลายตัวมาก็จะ
เฮ้ยอาจารย์มี เอฟ ซี อาจารย์ด้วยนะเนี่ยคุณเบสซี่นะครับ เอฟ ซี อาจารย์ยาครับนี่ <laughs> ทำไมยิ้มแห้งอย่างนั้นอาจารย์อาจารย์ไม่ยิ้มแห้งงั้น
หมดแผ่วแผ่ว <laughs> เมื่อคืน
เมื่อคืนเมื่อคืนอาจารย์ยังแบบดีดอยู่เลยนั่งซงนั่งซ้อมหมากรุกดูโอ้โห
โอ้โห ซ้อมหนักไปหน่อย
ซ้อมหนักไปหน่อย <laughs> ผมยังบอกเลยว่าเมื่อคืนอาจารย์โอ้ยถ้าถ้าพรุ่งนี้นะอาจารย์ได้แบบนี้นะผมว่าฮาผมว่าดี
วันนี้หายหมด
<laughs> วันนี้หายหมดโอ้โหวันนี้อาจารย์เหมือนใช่อาจารย์ตัวจริงปะเนี่ยเปลี่ยนคนมาหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนคนเลย
เปลี่ยนคนมา
หายหมดลักษณะหมากรุกเนี่ยคิดดูง่ายๆนะครับ
ครับ
ที่คิดนานอย่างนี้แสดงว่าค่อนข้างจะไม่ดีแล้วเดินขุนตาไหนก็ค่อนข้างจะจะจะเป็นอุปสรรคแล้วเพราะว่าอ่าหมากรุกถ้าคิดนานเนี่ยเราเราให้ให้สังเกตได้เลยว่าเนี่ยใช่ไหมครับเนี่ยอาจารย์สืบยอดยอมทิ้งนั่นเลยนะครับแต่นี้ไม่ควรกินเบี้ยนะควรจะเอาโคนปักต่อละลายตัวไปเลยครับไล่ม้าไล่โคนอะไร
โคนตรงๆใช่ไหม
อ่าที่ชิงเฉียงนี่ก็ได้ครับ
เฮ้ยโคนเฉียงๆก็ได้เลย
ทางอ่ามุม
ผมว่าผมว่าน่าจะตรงๆก็ดูดีนะบังบังคับไปเลย
อ่าก็ บังคับเลยครับก็ก็ได้ครับ
เฉียงเฉียงเออแต่เฉียงเฉียงก็ว่าเฉียงเฉียงก็น่าจะได้เหมือน
พอไม่ผูกเบี้ยแต่อะไรก็
อะไรอะไรก็ได้หมดแล้วจังหวะจังหวะเนี้ย
ได้หมดครับกินเบี้ยอะไรก็ได้หมดคือจะจะไม่แต้มนี้ไม่ไม่ไม่
อืม ไม่ซับซ้อนมาก
ไม่ซับซ้อนครับ
ครับ
คือเราก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ว่าใครเล่นกับบุญสืบเนี่ยเสมอก็เหมือนชนะแล้วเขาก็ต้องต้องนั่นแหละครับ
ใช่ผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าแกก็ไม่ธรรมดาชื่อชั้นหลายอย่าง
อ่าชื่อชั้น
ใช่ไหมฮะคุณประหยัดจันโอชุดนะครับสวัสดีพี่อินซีอะไรแล้วอันนี้อาจารย์ยา
<laughs> <chuckles>
โถ่ อันนี้มันมุกหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้นะ
มุก
ห้าบาทสิบบาทเขาเล่นกันเนี่ย ช่องผมเนี่ย
อ๋อครับ
ปักโคนหน้าขุนครับ มีคุณพี่น้องทักมา
ทีนี้เรือสังเกตเรือขาวให้ดีนะครับช่วงชอช้างสี่เนี่ยครับถ้าไปวางตรงนั้นเนี่ยเขาอาจจะมองตรงตรงนั้นนะครับ
ว่ามาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับอาจารย์ เรือชอช้างสี่จะโดนเบี้ยกินหรือเปล่าครับ
อ่าอ่าอ่าโทษนะอ่าชอช้างห้านะครับ
ชอช้างห้า โอเคผมผมนี่ตกใจอาจารย์ไปไปเดินเรือชอช้างสี่
ครับ อ๋องง อืม แสดงว่ายังยังปลืออยู่
อาจารย์ อาจารย์
<chuckles> ครับเป็นเป็นชอช้างห้านะครับ
ครับผม ชอช้างห้า
ครับที่เนี่ยเรือตำแหน่งเนี่ยบุญสืบเขาจะเก่งมากนะครับเรือที่คลองแบบนี้นะเราสังเกตแนวการเดินของอ่า
อืม ไม่ธรรมไม่ไม่ธรรมดา
อาจารย์บุญสืบครับ ครับเรือเรือเรือแบบนี้ครับเขาจะมีความสามารถพิเศษที่วาง
แต่ทีนี้นะครับ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณทางผู้จัดงานเซ็นทรัลโคราชโขกันสนั่นเมืองด้วยนะครับ แล้วก็ทางด้านซุ้มหมากรุกไทยบุรพาพยัคฆ์และเพื่อนนะครับ ที่อนุเคราะห์ทั้งสถานที่ทั้งอุปกรณ์สิ่งหลายๆอย่างที่แบบเราขาดเหลือ ก็มี support ให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะฮะว่าทำให้งานดีๆเหล่านี้การไลฟ์ถึงผู้ชมเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยาอีกครั้งหนึ่งครับที่มาร่วมบรรยายกับผมนะฮะในไลฟ์นี้นะ
ครับ ของ เอ ไอ ว่ายังไงครับแต้มแต้มนี้ดูแล้ว
ก็ปักโคนตรงๆกับปักเฉียงๆครับ มันมีอยู่ทั้งทั้งสองอย่าง
ก็ก็ต้องได้ แต่คนกินเบี้ยยังไม่ไม่โอเค
โคนกินเบี้ย อ๋อ โคนกินเบี้ยเหรอ โคนกินเบี้ยก็ได้ครับ
ก็ได้หมดใช่ไหมครับ
ได้หมดได้หมดตอนนี้จะเดินอะไรก็ได้หมดอ่ะ
อ๋อแสดง เดินอะไรก็ได้หมดโอเค
ใช่ครับถ้าถ้าไม่เดินม้าไปไปตายหรือว่าเดิน
ได้แล้วคะแนนเป็นไงครับตอนนี้
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยครับ
โอ้โหไม่มีใครเป็นต่อเลยนะครับเนี่ยทาง
ใช่ครับ
เอ ไอ ให้ไม่มีใครเป็นต่อนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
ใช่อะ
เนี่ยคือแสดงว่า
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
เท่ากับจริงๆเลยครับ
ใช่อะ
ค่อนข้างจะเสมอสูงนะครับ
มีโอกาสเสมอสูงแต่นะ
แต่ด้วยความเป็นมนุษย์นะครับอ่าด้วยความเป็นคน
ใช่ มันอาจจะมีจังหวะเหล่านั้น
อาจจะพลาดได้แต่ไอ้ไอ้ไอ้สมองกลอะไรเงี้ยเขาจะไม่พลาดเขาจะไม่ไม่มีพลาดแต่อ่าคนก็จะนั่นนะครับ
ใช่ ใช่ บาง บางครั้งเนี่ยการบรรยายเกมเนี่ย บางทีเรา เราด้วย ด้วยความสามารถของเรา เราอาจจะมองว่า เอ้ย เขาเดินอย่างนั้นได้สิ อย่างนี้ได้สิ หรือว่า
อืม
เอ๊ะ หรือว่าแต้มตรงเนี้ย แต้มเท่า แต้มเท่า แต่พอลองเอา เอ ไอ มาลอง ลองจับดู มาตรวจทานการเดินดู เราพบแต้มใหม่ๆเนี่ย ที่บางที เอ้า อย่างเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ที่เม็ดกินเข้ามา ใครจะไปคิดว่าม้าเข้าไปตัดได้
มาจ้วงพี่นั่นนะ
ใช่อะ
อ่าเห็นไหมครับก็ได้ถอยโคนกลับมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เหมือนเนี่ยมันสืบได้ซ้ายมือจานตอนได้ขวามือมันก็
แลกกันตี
ครับนั่นแหละครับแต้มแบ่งสมบัตินะครับคุณเอาคุณเอาสมบัติไปฝั่งนี้ผมเอาฝั่งนี้
ใช่ โอกาสสูงครับ สมานเกอเสมอกันนะฮะ
ครับค่อนข้างจะ
ถ้าอธิบายให้คุณผู้ชมฟังง่ายๆ ก็คือว่าตอนนี้อาจารย์ทางด้านอาจารย์ดอนเนี่ยพยายามยึดทางด้านซ้ายมือของเรา ส่วนอาจารย์บุญสืบเนี่ย เอ้ย ขวามือดิ <laughs> พยายามยึดทางขวามือของเรา
ได้ครับ
ส่วนอาจารย์บุญสืบสีขาวเนี่ยพยายามยึดทางด้านซ้ายมือนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หมากทั้งสองฝั่งเนี่ยด้วยกำลังหมากที่เท่ากัน จึงไม่สามารถที่จะจู่โจมและบดขยี้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นะครับ
ครับ
ยกเว้นเสียแต่ว่า
อ่าเสมอครับค่อนข้างน่าจะเสมอใช่ครับ
ใช่อะ คุณผู้ชมก็เราอยู่กันยาวๆนะครับในวันนี้เดี๋ยวกระดานต่อๆไปหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นแน่นอนใครที่ต้องการเพลงความมันแบบเร้าใจเดี๋ยวเปิดให้ครับไม่ต้องห่วง
โอ้โหครับสุดยอดครับ
แต่ถ้าคุณ ถ้าคุณผู้ชมไม่ต้องการผมก็เปิดอยู่ดีครับเพราะผมชอบ
<laughs> ครับ ครับ ก็ด้วยความ เป็น อ่าเซียนที่เขาเกมนะก็ต้องขอเบียดหน่อยนะครับ เสมอไหมค่อนข้างจะเสมอแต่ก็ต้องขอดูหน่อยนะ
ใช่ต้องขอดูหน่อย
ดูความประพฤติหน่อยครับอะไรก็ว่ากันไปดูแล้วมัน ผมก็ไม่เคยค่อยเห็นอาจารย์สืบจะเดินหมากละลายตัวเร็วขนาดนี้นะ คือ แล้วก็หยุดนะแต่แต่อย่างนี้มันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับ อาจารย์ดอนท่านก็เดินชิวๆแล้วขุนขึ้นมาอีกอะ ทรงล่อเป้าขุนก็ล่อเป้าให้นะครับไม่ไม่มีอะไรนะครับ
จับเวลาไหมครับแบบนี้จับครับแต่ว่าเราอาจจะมุมกล้องเราอาจจะไม่เห็นทางด้านเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวกระดานหน้าเราปรับแน่นอน
ครับ
ถ่ายมุมสูงดูยากครับ ขยายกระดานสุดขอบเลยครับ เอาเอาเท่านี้ก่อนแล้วครับคุณผู้ชม
เดินกันอีกไม่ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบมูฟนะครับแล้วคงจะจับเสมอกันนะครับดูจากจากรูปเกมแล้วมัน
เนาะ ใช่ไหม ครับผมก็ผมก็คิดว่างั้นเนี่ย
ทางท่านอาจารย์ดอนก็ไม่ใช่สายวื้อหวาอยู่แล้วก็เดินเรียบๆนะครับ
อาจารย์ดอนแกเหนียวนะถ้าดูบันทึกเกมสมัยแบบแกเดินขุนทองคำแกเหนียวเวอร์
ใช่ ครับ ใครจะเสมออาจารย์สืบง่ายก็ต้องดูหน่อยนึงนิดนึง อ่าก็ดูกันไปเรื่อยๆ
ดูมันไปเรื่อยๆอ่าและอาจารย์สืบนะใช้โคนขึ้นมาครับผม ถ้าแลกโคนกันไปอีกเนี่ยผมว่านะมีแววเอาไม่แลกไม่แลกครับไม่แลกอย่าแลกครับ
อ้าวเอาละ ไม่แลกอีก ท่านอาจารย์เดินทางมาไกลแล้วครับก็อยากเล่นเกมยาวหน่อย <laughs> ไม่ยอมแลกครับ
ไม่ยอมแลกเลยไม่ยอมแลก
ไม่ยอมแลก เดี๋ยวจะหาว่าอืม
เดินทางมาทั้งไกลเนาะ
ครับมา
เดี๋ยวนะผมถามแบบข้อมูลส่วนตัวหน่อยว่าอาจารย์ดอนเนี่ยแกอยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่อุบลครับตอนนี้อยู่อุบล
อ๋อเพราะผมจำได้ว่าแกเป็นเซียนจากทางด้านภาคอีสาน
ใช่อุบล
ก็เป็นเซียนแบบคุณภาพคนหนึ่งของเมืองไทยเลยนะ
ใช่ เดิมทีก็อ่าอยู่อุดรอุบลอะไรเงี้ยครับ
อืมยังไงหมากในกระดานก็เสมอกันแล้วแหละเดี๋ยวเรามาคุย
ก็ก็เคยออกตำราอยู่นะครับ
คุยกันเรื่องเซียนกันดีกว่าแล้วแล้วทางด้านอาจารย์บุญสืบนะฮะ
อ่าครับ โออาจารย์บุญสืบมี ยาวมากครับดู
ยาวมาก
โอ้โห
ไม่
แชมป์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายหมายถึงเอาเอาคำถามง่ายๆก่อนอาจารย์คืออาจารย์บุญสืบตอนนี้แกอยู่ไหนแกเป็นคนที่ไหนอะไรเงี้ย
ที่ประวัติ
พอพอเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าโอ้ยาวมากผมนี่ใจสั่นเลย
ก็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 ตอนนี้น่าจะอยู่อยู่อยู่กรุงเทพนะครับ
อืมอยู่กรุงเทพ
และนี่ก็จะมีหลังจากนี้ก็จะมีรายการ
อ่ามีรายการ ครับว่ามาเลย
อ่าอาเซียนเชสนะครับนะ
อาเซียนเชสอ๋อที่ไปคัดตัวทีมชาติใช่ไหมครับ
ครับตัวทีมชาติ
เพราะงั้นนักหมากรุกไทยคนไหนที่อยากจะสนใจต่อยอดแต่เอ้ยเล่นหมากรุกสากลไม่เป็นแบบผม
อืม
ก็อาจจะลองไปคัดตัวทีมชาติในส่วนของหมากรุก
อาเซียนอาเซียนเชสครับ
อาเซียนดู อ่าได้เป็นทีมชาติหมากรุกนะฮะ
ครับ
มีวิธีการเดินคล้ายๆกันเนาะแต่
คล้ายกันหมดครับแต่แต่แต่เพียงแต่เพียงแต่ใช้ตัวหมากรุกสากล
กติกา
แล้วก็หงายไปสุดกระดานเป็นเรืออ่าลงมาโปรโมท
อืม
โปรโมทเป็นเรือ
อ๋อ งั้นก็หลักการคล้ายๆกับหมากรุกหมากรุกไทยผสมหมากรุกสากล
คล้ายกัน ครับ เลยกลายเป็นให้
แต่ใช้ตัวสากลเดินใช่ไหม
ใช้ตัวสากลเดิน
ใช้ตัวสากล
เดินเดินอ่า บิชอปก็เดินเป็นโคนอะไรก็ว่ากันไป
อืม
เพราะว่า
ตอนนี้เป็นการแข่งแบบ switch pairing
ใช่ใช่ครับ
อ่ะรบกวนอาจารย์บรรยายก่อน switch pairing คืออะไร
ก็นั่นแหละครับประเภทว่า
ผมนี่ใจสั่นเลยนะอาจารย์นั่นก็นั่นแหละครับ
อืม
<laughs> อาจารย์อาจารย์ เป็นการแข่งเก็บคะแนนครับ
เก็บคะแนน
ใครได้คะแนนเยอะที่สุดก็ เป็นแชมป์ไป
อ่า อย่างนี้ไม่จริงๆแล้ว ท่านอาจารย์ดอนท่านเป็นเล่นเกมอย่างนี้มัน มันไม่ดีกับกับ กับสุขภาพตัวเองนะครับ คือมัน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 
ล้านะ
ครับควรโคนก็กินกันไปมันก็
ล้า เดิน
ก็เขาก็คงจะจับแล้วแต่แต่ว่าไม่กินอย่างนี้
ใช่เหรอพี่
ยังทำให้มีหวังอยู่อาจจะไปเบี้ยแทงกับโคนหรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าย้อนหลังไปสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
โอ้
ค่อนข้างจะหา
ใช่หาตัวจับยาก
คนต้านทาน ครับ ตอนนี้ที่มาเห็นเห็นที่จะมาแทนได้ก็ น่าจะมีบอลวโรจน์นะครับที่ที่จะ เก่งเหมือน อาจารย์สืบสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
เก่งจริงๆนะครับ
น้องบอล
น้องบอล
เฮงลิสซิ่งป่ะ
เฮงเลสซิ่งครับอ่า
เฮงลิสซิ่ง ตอนนี้สังเกตเห็นได้ว่าตัวหมากเท่ากันหมดเลยหมากขาวมีโคนสองตัวหมากแดงก็เช่นกันมีทั้งม้าและทั้งเรือ ในส่วนของเบี้ยคว่ำและเบี้ยหงายนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงจะได้เห็นเบี้ยหงายจากทางด้านสีแดง มุมเล่นของขาวเนี่ยดูดีกว่านิดนึงเพราะขาวมันอยู่จุด center เนาะอาจารย์
ใช่ครับ
แค่นั้นเองแต่ทุกอย่างมันเท่ากันตำแหน่งตำแหน่งอะไรก็แทบไม่ได้มีความต่างอะไรกันมากครับ
ครับ อันนี้แดงก็พยายามเข็นเบี้ยริมไปหงายนะครับแต่ทีนี้ต้องระวังแล้วนะครับมันจะมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
อย่าให้เบี้ยไปลุกกินม้ากินอะไรนะครับ
นี่เจอลุกเข้าไปครับ
อ่า
แต่อาจารย์สืบยังไม่ยืนนะครับแต่ว่าน่าจะขยับโคนมาปิดโอเค
แต่ ครับ แต่ถ้าปิดถ้าปิดนี่คงจะเสมอแน่นอนครับ
ครับ
จะจะมีลูกเล่นหน่อยก็ก็หลบขุนมาอ่าขุนมาหลังโคนนะครับมาช่วยอ่าขอสาม
อืม ผมก็พยายามดีที่สุดแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะปรับแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ เสียงโอเคครับอ่ามีคนบอกนะดูเกมอาจารย์บูสืบนี่ใช้พลังเยอะเนาะ
ใช้พลังเยอะใช่
เพราะ แกเป็นสายแบบพลังพลังงานแกเยอะแกเดินหมากได้แบบ
หน้าสองคนนะมีบุญสืบ
น้องบอล
น้องบอลเนี่ยโอ้โห นั่นนั่น
พวกนี้สายเหนียว เคี้ยวยาก
ผม ผมว่าเขาเล่นทั้งวันทั้งคืนเขาก็เล่นได้ดูก็ไม่มีแผ่วเลยจากด้วย อายุได้แล้วก็หนึ่งก็เป็นเป็นราชการตำรวจก็ออกกำลังกายตลอด
ครับ โอ้
ทำให้ร่างกายเก่งแล้วก็อายุ
อืม
ฟิตมาก
นี่แหละครับ
ตอนนี้ฟิตฟิตมาก
หมากรุกไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเกมกีฬาแค่เล่นนั่งเล่นกันนะครับ ถ้าเป็นนักกีฬาจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องมีการออกกำลังกายกันด้วยไอ้เนี้ยเกี่ยวจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าการที่แบบเราไม่ออกกำลังกายเนาะ มันจะทำให้เราได้คิดได้ไม่ไม่ถึงทั้งวันอ่ะ
ใช่ มันใช่มันก็หมดแรงก็หมด ครับมันจะมาพร้อมกันหมดเมื่อเราหมดแรง
ครับ
สมองเราล้า
สมอง ครับ
ครับเริ่มอ่อนล้าปุ๊บก็ทีนี้แหละ เดินไปก็อืม
โคนฟรี
อะไรบ้างอย่างนี้แหละครับ
โคนฟรีอย่างเดียวเลย
จากเคยเห็นห้าหกช็อต
ก็อาจจะสักช็อต
ลดมาเหลือ
ช็อตเดียว
อ่าใช่มาถึงรูปนี้นะไม่น่าจะมีอะไรแกคงจะเข็นเบี้ยมาหงาย
คุณ คุณผู้ชมบอกว่า เอ่อ เสียงโอเคครับ มาทันหรือเปล่า ยังทันอยู่ครับ อันนี้เป็นเกมแรกนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ เพิ่งเข้ามารับชมผมและอาจารย์ยาก็สวัสดีครับ
อืม ครับ
เอ่อ พี่คิดว่าจะเสมอไหมครับ ทางด้านผมและอาจารย์ยาก็คิดเห็นตรงกันครับ คิดว่าน่าจะเสมอฮะ อ๋อ แล้วก็คุณคุณแม่ผมส่งสติกเกอร์มา
อ๋อ ทำทำไมไม่ขอเสมอครับ
ทำไมไม่ขอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสำหรับผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเป็นยังไง แต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าผมได้ ถ้าผม
ฟันธงกันไปนานแล้วครับ
ถ้าผมมีบุญได้เล่นกับอาจารย์สืบแล้วหมากออกแบบนี้นะ
อืม
อาจารย์สืบครับ เสมอไหมครับ อย่างนี้
ว่างามท่านก็คงจะ
<laughs> จริง ไหว้ไหว้งามๆ อย่างเงี้ย <laughs> คุณผู้ชมทางบ้านบอกว่าถ้าไหว้ฆราวาสนี่อย่างได้เลยครับ คือผมจะบอกให้นะครับว่าการไหว้เนี่ยผมเนี่ยได้รับการสอนมาจากอาจารย์ผม
อ๋อครับ
อาจารย์ผมเขาสอนว่า อ่ะ ถ้าคุณสู้ไม่ได้ คุณใช้วิธีการของผม ทำยังไงเหรอครับ ไหว้ครับ ขอชนะได้ไหมครับ อย่างเงี้ยฮะ
อืมอ๋อครับ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ดีแล้วครูบาอาจารย์เนี่ย
ลองทำมาแล้ว ได้ผลเป็นไงรู้ไหมฮะ โดนด่ามาเยอะ
อ่าเห็นไหมครับเบี้ยตัวนี้ไปเริ่มไปเขี่ยขามาน่ะพื้น
อืม
พื้นที่ม้าตัวนี้ก็ เห็นไหมครับ ก็ก็คง นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรครับเบี้ยไปตัวเดียวกับเรือมันก็คงไม่
คุณสุเมธพวงมณี ฮ่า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 
ครับหงายเบี้ย
คงไม่มีใครให้ชนะหรอกครับแบบนั้น
อืม
หลายท่านที่คอมเมนต์มานั้นหรือว่ามีความรู้สึกผมเชื่อว่าหลายท่านคงรู้สึกว่าทุกวันเนี่ยผมอาจจะดีดกว่านี้ แต่วันนี้ทำไมไม่ดีด
อืม
อ่า ผมขาดชามะนาวอยู่นะครับ ก็สนับสนุนกันเข้ามาได้
คะแนน เนี่ยมีมีผลมากนะแข่งเกมนี้ที่ อาจารย์สืบเก็บไม่ได้เนี่ยมันมีผลถึงขนาดจะลุ้นแชมป์ลึกๆเลยนะครับ
ครับ ใช่ สวิตช์แพริ่งอะเนาะ สวิตช์แพริ่งจริงๆห้ามแพ้
จริงนี่นะ
ห้ามเสมอนะ
ครับถ้า
ต้องชนะล้วนๆ
ต้องชนะนะครับถ้าจะเป็นถึงแชมป์นะครับ นี่ถ้าเสมอนี่มันมันเสียหาย
ใช่อะ
ครับนี่ก็ไม่มีอะไรเขาก็เก็บขุนไปทางไหนก็
แต่ก็ต้องลุ้นกันต่อไป
อ่า
เราไม่รู้หรอก
ครับ
อาจจะมีจังหวะ
แต่นี่ข้อเสียเดินตานี้นะขุนไปขวางขาม้าขวางตาม้าใช่
ครับ ม้าจะต้องเต้นไปที่อื่น
ครับแทนที่ไปหลบก็ก็จะอาจจะกลัวก็มันจริงๆไม่มีอะไรนะกบ หลบช่วงนี่แหละครับกว่ากว่าจะเสมอได้ก็ต้องต้องต้องใช้พลังหน่อย
ต้องใช้พลังหน่อย ไม่หน่อยแล้วครับ จังหวะนี้ เยอะเลยครับ
เยอะเลย
เล่นกับอาจารย์สืบเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
เหมือน
แกขึ้นชื่อด้านนี้เลยครับ
ผมอ่า อย่างเงี้ยใครก็ช่างครับที่เล่นกับ อาจารย์สืบเนี่ย เสมอกระดานเนี่ย มีผลถึงกระดานหน้านะครับ ไปแข่งกับใครเนี่ยค่อนข้างจะ
อืม
ลดลดลดความสามารถตัวเองลงไปเยอะ
เพราะเราเหนื่อย
เหนื่อยครับหัวจะล้า
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยครับเหมือน
แต่อาจารย์สืบอะแกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
อาจารย์สืบแกยังไงก็ได้
ครับ
ไหวครับ เงี้ย แต่ใครไปเล่นกับแกนี่ โอ้โห ลำบาก
อ่าครับแล้ว
นั่นนะเนาะอาจารย์เนาะ ลำอะไรก็ได้นะ
ครับ
ถ้าลำบากนี่ไม่ไหว
เดินเรียบๆใช่ อ่านี่นี่จะติดตา ลูกคาดนะครับ อ่าจะลุกขยายตัวก่อนทีนึงแล้วก็ได้จะได้ทีเดินก่อนตานึงก็ว่ากันไป
ครับ
ตอนนี้ก็อาจจะกินสองหรืออะไรก็ดูเอานะ
มีคุณผู้ชมสวัสดีอาจารย์ด้วยฮะสวัสดีอาจารย์อาจารย์อาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพีรพงศ์
อ่า ทีนี้ก็คงไม่มีอะไรครับก็จะกินแล้วครับ อ่า ก็คือแบบ เดินม้าไปคั่วตาข้าก็อาจจะทายใจนะถ้าอาจารย์เห็นก็ <laughs>
ม้าไป โป๊ะสักทีหนึ่งนะใครเป็นใคร
นี่อันนี้จบด้วยการเสมอนะครับแต่เกมเกมนี้น่าศึกษามากเป็นช่วงกลางกระดานนะครับ
อืมครับ ใช่ครับ
อ่าอาจจะให้ วันหลังถ้าน้องฆราวาสมาอาจจะทำช่วง ไอ้เกมที่ อืมน่าจะเอามา
เนาะม้าคั่วเมื่อกี้อาจารย์คือแต้มอาจารย์นี่คือคมมากเลยอาจารย์แบบพรึบพรึบขึ้นมาเลยนะแต้มม้าใส่เมื่อกี้
อ่าครับ เราก็เห็นว่านั้นจะอยู่
อืม
จะอยู่ไปจะทำแล้วก็ไปเดินเรียบอีกมันเหมือน
ใช่ใช่
ออกอาวุธไม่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 ต่อเนื่องให้มันจบตรงนั้นให้มันเสมอตรงนั้นก็นั่นนะ
ใช่ครับใช่ อืมมาเรียบเรียบร้อย
แต่น่าจะน่าจะสนุกอะ จบจบด้วยการเสมอนะครับ
ใช่ จบด้วยกันเสมอครับสมานเกลอและเสมอกัน
อ่าครับ